1.9S ตัวแคปนะคะ ใครหากระบะสายใช้งานแต่งซิ่งนะวันนี้วายจัดให้สวยๆเลยพี่จ๋าคันนี้ D-Max ปี 20 ขายอยู่ที่ 419,000 บาท งวดตลอดสัญญา 7,300 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครอยากได้นะ เห็นแล้วต้องรีบจับรีบจองเลยนะคะ ตัวรถสีขาวกระจังหน้าลูกค้าโลโก้คันนี้เป็นสีแดงเขี้ยวใหญ่นะคะ ตัวเริ่มต้นก็ยังจะไม่มีอะไรมาให้เยอะนะลูกค้าตาไฟนะคะ เป็นธรรมดาฮาโดรเจนนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะคะ ส่วนตัวห้องเครื่องลูกค้าขาน็อตซอกเดิมๆระบบเบรก ABS นะคะท่อนะคะ เปลี่ยนมาทางเส้นเครื่องยนต์เป็น DDI นะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้แผ่นเพจอยู่ครบน็อตซอกเดิมๆร่องแก้มเดิมๆแผ่นกันความร้อนอยู่นะจ๊ะ คันนี้ที่สำคัญไม่เพียงแค่10,000เดียวเท่านั้นลูกค้า เจ้าของเดิมนะคะ ใส่แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะน็อตดุมสีแดงข้อเบรกสีแดง ยางขอบ 18 นะพี่นะ นี่ space cab ก็จะเป็น cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้า <coughs> กุญแจธรรมดาลูกค้าจ๋าไมล์18,000นะคะ ฟังก์ชันวิทยุเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้นิดหน่อยลูกค้าพร้อมปล่อยเลยนะคะ พลาสติกหุ้มยังอยู่เลยนะคะ บาร์ก็ยังอยู่สามารถเช็คได้นะจ๊ะพี่จ๋า บล็อกแม่แรงนะคะ อยู่ครบนะคันนี้นะจ๊ะ คันนี้ท่อซิ่งนะเดี๋ยววัดเบิ้ลท่อให้ฟัง นะคะเหยียบไม่มิดนะลูกค้าเหยียบเบาๆนะคะ แค่นี้ก็เร้าใจแล้วนะจ๊ะใครสนใจอยากได้นะ ลูกค้าขาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีค้ำหลบป้ายให้รถคันนี้มาจากกระบี่นะพี่จ๋าแต่ดูนี่ก่อน มีร่องรอยการใช้งานมานะคะ เดี๋ยวให้เจ้าที่เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ นี่ น็อตซอกเดิมๆนะคะแอร์แบ็กได้2ลูกนะคะ แล้วก็ เบาะหุ้มนะคะ สามารถเอาออกได้ลูกค้าตัวเบาะยังใหม่ๆอยู่เลย ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะปักหมุดด้านล่างต่างจังหวัดไว้มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ แล้วก็ส่งรถฟรีถึงบ้านรอรับรถได้เลยจ้า